สวัสดีค่ะลูกๆนักเรียนนักศึกษานะคะ อันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ต่อจากช่วงเช้าที่อาจารย์สอนนะคะ ในรายวิชาการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์นะคะ เบื้องต้นนะคะ อาจารย์ได้เข้าสอนนะคะ ตามรายชั่วโมงนะคะ ที่นัดหมายนะคะ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะคะ อาจารย์ได้อัดขึ้นเพื่อนะคะ เพิ่มเติมให้กับคนที่ไม่ได้เข้าเรียนนะคะ เพื่อที่จะตามเพื่อนทันนะคะ ตรงส่วนนี้นะคะก็คือนะคะ รายวิชานี้นะคะก็คือเราจะผลิตสื่อสิ่งพิมพ์นะคะ ในส่วนสำคัญเราจะต้องเป็นทักษะการติดตั้ง หรือทักษะการออกแบบต่างๆนะคะ เราต้องมีพื้นฐานนะคะ เพราะนั้นในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้อาจารย์ได้อัดให้แล้วนะคะ ก็คือตรงส่วนของ การติดตั้งนะคะของโปรแกรมตัวโปรแกรม Photoshop แล้วก็ Adobe InDesign นะคะ แล้วตรงส่วนนี้อาจารย์จะเพิ่มเติมให้ทักษะการออกแบบนะคะ จากที่เราเรียนอยู่แล้วนะคะออกแบบเบื้องต้นในปก นิตยสารนะคะ ใน Word ใน PowerPoint นะคะ แล้วก็อาจารย์ก็จะ สัปดาห์นี้นะคะ คลิปนี้ก็จะสอน แนวทางในการออกแบบนะคะของ Word นะคะ โดยการทำแผ่นพับหรือโบรชัวร์นะคะ ในการนำเสนอชิ้นงานนะคะ แล้วก็ Photoshop นะคะ ในการนำเสนอชิ้นงานเป็นในรูปแบบของแผ่นพับนะคะ อันนี้ที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ อันดับแรกเลยพื้นฐานนะคะ ในการออกแบบแผ่นพับนะคะ อาจารย์จะสอนทักษะง่ายๆเลยนะคะ ในการใช้การออกแบบนะคะ ก็คือเราจะใช้นะคะWord ในการออกแบบนะคะ เบื้องต้นแล้วนะคะ จากลักษณะของที่เราเคยออกแบบนะคะ แผ่นพับอยู่แล้วนะคะ เราจะต้องเตรียมอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ อาจารย์อยากจะให้นักเรียนเนี่ย เตรียมกระดาษเปล่าๆ A4 ขึ้นมานะคะ1แผ่นนะคะ แล้วจะเห็นได้ว่ามันจะมีหน้าหลังนะคะ ชัดเจนนะคะ จากนั้นให้นักเรียนพับเป็น3ส่วนนะคะ พับเสร็จปุ๊บในลักษณะของหนังสือเราจะเปิดจากขวาไปซ้ายนะคะ ลักษณะเดียวกันค่ะ เมื่อพับเป็น3ส่วนเสร็จแล้วนะคะ เรานำดินสอหรือปากกานะคะ มาเขียนไว้เลย ในการร่างแบบของเรานะคะว่าแผ่นพับนี้เราต้องการที่จะเสนออะไรนะคะ แผ่นที่1นะคะ เข้ามาข้างในเปิดเข้ามาข้างในนะคะ เราจะเห็นได้ชัดว่านะคะ แผ่นข้างในนี้นะคะ เราจะต้องมีอะไรบ้างนะคะ ดูนะคะ จะเป็นหน้า2นะคะ ล็อกแรกนะคะ ล็อกที่2ก็เป็นหน้า3นะคะ ต่อไป4ค่ะ เมื่อพับเข้ามานะคะ พับเข้ามาจะเป็น5 6 แล้วก็1นะคะ หน้าที่1จะอยู่ด้านหลังนะคะ ต่อจากแผ่นที่6นะคะ เพราะนั้นอาจารย์เรียงให้ดูแล้วนะคะ ดูนะคะ ข้างในนะคะ2 3 4นะคะ ข้างหลังจะเป็น 561 นะคะ แผ่นพับตัวนี้นะคะ เราจะออกแบบเป็น2หน้ากระดาษ แต่เวลาปริ้นออกมาเราจะอยู่ในกระดาษแผ่นเดียวกันนะคะ เสร็จปุ๊บเราไปที่ไหนนะคะ เราเปิด Word ขึ้นมาเลยค่ะ ดับเบิลคลิก Word นะคะ หรือ Microsoft Word นะคะ จะเห็นได้ชัดว่ามันจะมีธีมหรือ template ให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ เราจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะคะ แต่วันนี้อาจารย์จะสอนทักษะในการออกแบบเอง เราจะใช้วิธีการออกแบบด้วยตนเองพื้นฐานด้วย Word แล้วจะไปที่ Photoshop นะคะ เอาตัวนี้ให้แม่นก่อนนะคะ เราไปคลิกที่กระดาษเอกสารว่างเปล่านะคะ เสร็จปุ๊บเราจะได้เป็นแนวตั้ง เพราะนั้นเราต้องมาเปลี่ยนค่ะ เราไปที่ layer หรือเค้าโครงนะคะ จากนั้นไปที่อะไรคะ แนวค่ะ แนวเราเลือกเป็นแนวนอนนะคะ เราก็จะได้กระดาษที่เป็นแนวนอนเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะเบียดมาแบ่งคอลัมน์ค่ะ คลิกไปที่คอลัมน์นะคะ แล้วไปที่อะไรคะ Move Column นะคะ จากนั้นเลือกสไตล์ก็คือเราทำเป็น3ช่อง เพราะฉะนั้นเราจะเลือกนะคะจากที่เลือกนะคะที่มีให้เลือกก็คือ one two three นะคะ แล้วก็ซ้ายขวานะคะ เราจะเลือกเป็นตัวนี้ค่ะ three แล้วเราเลือกออกมีเส้นปะด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ เรากดโอเคค่ะ เส้นปะมันจะยังไม่ขึ้นนะคะ ถ้าเรายังพิมพ์ไม่ครบเสร็จหมดนะคะ ลักษณะการเช็คนะคะ เราสามารถ enter นะคะ จนสุดหน้ากระดาษนะคะ เห็นไหมคะ เส้นปะเราจะขึ้นมานะคะ เพราะนั้นเราได้แล้ว3ส่วนสังเกตจากอะไรคะ จากแผ่นข้างบนเห็นไหมคะ หรือไม้บรรทัดข้างบนชัดเจนนะคะ จากนั้นนะคะ เราได้หน้ากระดาษแล้วตอนนี้เราจะทำข้างในก่อนนะคะ ก็คือหน้าที่อะไรคะ2 3 4นะคะ เนื้อในความสำคัญเนี่ยในการที่เราพับกระดาษแบบนี้เราสามารถที่จะร่างขึ้นมาก่อนนะคะ แผ่นที่1หน้าที่1นี่อาจจะเป็นหน้าปกนะคะ โดยมีรูปที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดอะไร แล้วนำรูปภาพมาใส่นะคะ แล้วชื่อสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ หน้าที่2อาจจะเป็นประวัตินะคะ หรือที่มาและความสำคัญนะคะของเนื้องานนะคะ ถ้าเราทำเป็นโครงงานแผ่นที่3นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการทำนะคะ จน2หน้านี้นะคะ4และ5หน้าที่3อาจจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ อย่างนี้เป็นต้น แต่ ถ้าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เราอาจจะแนะนำนะคะว่ามีอะไรบ้างประวัติความเป็นมานะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ มาด้านหลังสุดเลยค่ะ หน้าที่ 5 นี้นะคะ วิธีการเดินทางเราอาจจะใส่เป็นแผนที่ก็ได้ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นโครงงานที่เกี่ยวกับการที่เราจะนำเสนอประโยชน์สิ่งนั้นๆ เราก็ต้องใส่ประโยชน์นะคะ ในการใช้ หน้าสุดท้ายก็จะเป็นอะไรคะ ประวัติผู้จัดทำนะคะ ตรงนี้ใส่ประวัติผู้จัดทำก็ได้ หรือรูปแบบการนำเสนอในลักษณะของมีครูที่ปรึกษามีใครไหมอย่างนี้เป็นต้นนะคะ และแต่เราจะตกแต่งนะคะ พอเสร็จปุ๊บเราวาดโครงร่างแล้วเรามีเนื้อหาแล้วนะคะ เราก็มาใส่เลยค่ะ เพราะนั้นตรงนี้หน้านี้จะเป็นหน้า 2 3 4 นะคะ แต่พื้นฐานเราจะออกแบบนะคะ คลิปนี้จะเป็น EP แรกนะคะ ก็จะเป็นคลิป 10 นาทีนะคะ เราจะออกแบบนะคะ เราใช้วิธีการเราจะเทสีเลยก็ได้นะคะ หรือสร้างพื้นฐานของแผ่นหน้ากระดาษของเรานะคะ เราไปที่ไหนคะ ไปที่อันแรกเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เนี่ยค่ะ ไปที่ดีไซน์นะคะ สามารถเลือกดีไซน์หรือสีพื้นหลังได้นะคะ เราไปที่ตรงนี้ค่ะ เท color นะคะ เสร็จปุ๊บเราเลือกนะคะ color ของพื้นของงานเราได้นะคะ สามารถที่จะเลือกได้ หรือเราจะทำเป็นกระดาษเปล่าๆก็ได้นะคะ แล้วเราไปแทรกก็ได้นะคะ สมมุติเราใช้สีอ่อนๆนะคะ ตรงนี้นะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราจะแทรกเป็นรูปภาพเราไปที่ insert ค่ะ ไปที่ picture นะคะ เราจะสร้างพื้นหลังก่อน เราต้องเตรียมรูปภาพไว้ด้วยนะคะ รูปภาพที่เราจะใช้นะ ดาวน์โหลดที่อินเทอร์เน็ตอะไรก็ได้ที่มันสอดคล้องกับเนื้องานเรานะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ อาจารย์จะเลือกเป็นสีนี้นะคะ ป๊บนะคะนำไปไว้ข้างหลังข้อความนะคะ เราก็ตึงรูปภาพเรานะคะ ให้มันขยายวงกว้างเข้าไปเลยนะคะ ให้เต็มรูปแบบนะคะของแผ่นพับเราเลยนะคะ เสร็จปุ๊บสังเกตได้ว่าถ้าเราใส่สีเข้มนะคะ ตัวหนังสือเราไม่เห็นแน่นอน เราสามารถปรับรูปภาพพื้นหลังตัวนี้นะคะ ลงให้มันเป็นสีจางๆได้โดยการคลิกขวาค่ะ แล้วไป Format Picture นะคะ จากนั้นนะคะ เราไปที่ตรง Picture ค่ะนะคะPicture ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกระดับนะคะ หรือไล่ระดับสีนะคะ ความสว่างให้มันเพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อเราที่จะใช้ background นะคะ ให้ดูสดใสและดู soft ที่สุดนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อได้พื้นหลังแล้วนะคะ เราก็สร้างตัวหนังสือที่เราจะใส่เข้าไปหรือข้อความที่เราจะใส่เข้าไปนะคะ นะคะ สามารถพิมพ์ได้เลยนะคะ double click นะคะ หรือพิมพ์นะคะ ดูนะคะ ที่มานะคะ และความสำคัญ อันนี้อย่าลืมว่าเป็นหน้าข้างในนะคะ ฟอนต์ตัวหนังสือเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะตามที่เราต้องการนะคะ หรือจะใช้เป็นอักษรศิลป์ก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่ที่เรา ออกแบบนะคะ หรือเลือกนะคะ ขนาดตัวอักษรเราอาจจะเพิ่มขึ้นได้ตามที่เราต้องการ สังเกตได้ว่า มันลดลงมาเยอะ มันหัวข้างบนมันเหลือเยอะ เราก็สามารถที่จะเคลื่อนขึ้นไปได้นะคะ เคลื่อนไม้บรรทัดแล้วก็ตัวข้างล่างได้นะคะ นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ ตรงนี้เราสามารถใส่เป็นกล่องข้อความได้ไหม ใส่ได้นะคะ เราสามารถที่ไป insert แล้วก็แทรกนะคะ ไปที่รูปร่างนะคะ แล้วก็เลือกเลยนะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ คลิกไปที่อะไรคะ ข้างหลังข้อความแล้วเทสีในส่วนที่เราต้องการไล่ระดับสีอะไรก็